หนูเลิกโรงเรียนแล้วจ้ะ สโนว์เลิกโรงเรียนแล้วเขามีของเล่นใหม่ซื้อมาเมื่อคืนเนี้ย ดูค่ะ ดูของเล่นนางค่ะ ดูค่ะ อือหือ นางนี่ โอ้โห ช่างจริงๆเลยอะไรเนี่ย เอ้า อะไรเหรอลูก อะไรอ่ะหึ หึอะไรอีกนะ อะไรอันนั้นนะ
กล่องข้าว
กล่องข้าว กล่องข้าวอะไรอ่ะ ไอ้สลามที่อยู่บ้านน่ะ มันเปื้อนหมดแล้วอ่ะ หนูไปเอาไปโยนลงในข้างบ้านแม่จ๋าเหรอ น่ะ มันเปื้อนหมดแล้ว หนูเล่นอย่างนั้นไม่ได้นะลูก เล่น
มันมีน้ำ
มันมีน้ำ
อุ๊ยน้อง
อันเนี้ย อันเนี้ยห้ามเอาไปเล่นข้างนอกนะ
น้องตด
เพราะว่าถ้ามันเปื้อนแล้วมัน มันเล่นไม่ได้อีกแล้วนะ เอาอันเนี้ยไว้ที่บ้านนะ
เอาไว้ในบ้าน
อืม
ตาหดตาหดเราเราจะเล่นทุกมือทุกมือทุกมือ
ใช่ อันเนี้ย อันเนี้ย ไอ้สลาม อันเนี้ยเอาไว้เล่นที่บ้าน ห้ามเอาไปเล่นที่โรงเรียน ถ้าไปเล่นที่โรงเรียนมันเปื้อน แล้วทีนี้มันจะเล่นไม่ได้อีกเลย
ไม่ มันมันมีขี้ดินเต็ม
ใช่ มันจะมีขี้ดินเต็ม
เดี๋ยวมันจะติดหัวคนอื่น
ใช่ ห้ามเอาไปถ้าหนูจะเอาไป
ติดตัวติด
หนูเอาแต่อันเนี้ยไป หรืออันนั้นไป
กับอันนี้
ใช่
ตอนเดี๋ยวมันติดเสื้อ
ใช่ เดี๋ยวมันจะติดเสื้อหนูเวลาหนู
เล่นอยู่บ้านได้
ค่ะ
อีหมีอีหมีนอนหลับสบายใจเลย
<laughs> อีหมีนอนหลับสบายใจเลย
คุณลูกค้าคะเอาอันนี้อุ ไหมคะ
อะไร ใครซื้อให้เนี่ย
มามี
มามิ อืม
เออใส่ชุดเอลซ่าโก
ใส่ชุดเอลซ่า
เออใส่ชุด snowman
ไหนชุด snowman เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ snowman
เออ
โอ้โห ดู อื้อหือสวยจังเลยชุด snowman อ๋อ ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเวลาอย่างนั้นมันจะ มันจะอยู่ไหม มัน มันเป็นแตะเต็ดติดนั่นเหรอลูก อ๋อ มันติด
มันเป็นเหล็ก
อ๋อ มันเป็นเหล็กนี่ อ๋อ อ๋อ นี่ไง มันเป็นเหล็กแล้วทีนี้มันก็จะไม่หลุดนี่ไง
มาต่อไปอุ้ยน้องน้องน้องลืมน้องลืมน้องลืมพรุ่งนี้มื้อนี้อ่ะใส่ชุดใส่ชุดอันนี้
เออ นี่ โอ้ดีจังเลยอ่ะโอ้ เออ
อืม
อืม
มามีไม่
มามีบอกแล้วว่าให้เอาเนี้ยสองอัน
อะไรสองอัน
เนี่ย เอาไอเนี่ยสองอันเมื่อคืนเนี่ยหนูไม่เอาอันเนี้ยสองอัน มันจะได้เป็นเยอะๆไง
ไม่เอาอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวมันหาย
ของเล่น ของเล่นเต็มบ้านเลย มีแต่ของเล่นแต่ว่าหากบ่ฮู้จักรักษา
รักษาไว้อยู่
เออ วันนี้รอบเนี้ยต้องรักษาไว้นะ ห้ามให้หายแม้แต่ชิ้นเดียวนะ เข้าใจไหมลูก
อุ้ยแปะไปนอนกลัว
อย่าลืมเอาตังค์ให้คุณครูนะพรุ่งนี้ค่าเรียนพิเศษนะ
โอเค โอเค
โอเค
ใส่ชุดอันนี้ให้หนู
หนูบอกครูไหมวันนี้ว่าแม่จ๋ามามีลืม
หนูบอกคุณครูมาบอกเอ้าตังเรียนไม่ใช่เหรอหนูบอก หนูแม่หนูลืมเอาให้
ค่ะ แล้วหนูบอกว่าจะเอามาให้พรุ่งนี้ว่าอย่างนี้ไหม เออโอเค
นี่ตัวน้องเป็นกระปู
ค่ะ
อะเด้งดึง
เอออ่ะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
โอ้ ซื้อเลขกับบ่ถือพี่น้อง
ให้ด้วยนะคะ
โอ้อันนี้ อันนี้ก็ขวดน้ำ
กดน้ำตกแตก
โอ้ขวดน้ำเนี่ยสวยนะ
กดน้ำ
เนี่ย ดูมีคนด้วยมีเด็กด้วย
ไม่ ไม่กดน้ำขี้มา
เหรอ
ใช่
เอออ๋อสโนว์ใครเขียนชื่อให้สโนว์
ขอ คูมาก
ครูมาศหนูขอบคุณครูไหมเวลาครูเขียนให้อ่ะ หนูขอบคุณครู
หนูขอ ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะปวดขี้ปวดอึค่ะ
โอเค bye bye ก่อน bye bye โอเค bye bye ก่อน bye bye
เรามีห้องไหนคะ